นะครับปี60ขอให้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงพี่น้อง ปีแห่งการทำงานปีแห่งการขับเคลื่อนปีแห่งการเปลี่ยนสังคมมุสลิมต้องร่วมกันระหว่างคนบรรยายกับคนฟังบรรยาย ทำงานเปลี่ยนสังคมพี่น้องพี่น้องทำอะไรได้ทำเลย อินชาอัลลอฮ์อย่ารอพรุ่งนี้ ทำเลยนะครับ แล้วก็ฝากกรรมการมัสยิดผู้หลักผู้ใหญ่ในมัสยิดช่วยๆกันนะหมดเวลาแล้วมะจ๋า ปะครับเถียงกันอะไรต่างๆเลิกเถอะครับเลิกเลยนะเตาบัตอิสติฟากเลยเตาบัตันนะซูฮาไปเลยพี่น้องเลิกไปเลย คนจะด่าจะเถียงอะไรเราบอกขอมาอัพนะฉันไม่มีเวลาเถียงจริงๆเพราะว่ามีคนยังไม่ละหมาดอีกเยอะ นะใครจะทะเลาะขอมาอัพนะอัสสลามุอะลัยกุมบังนะฉันขอมาอัพนะฉันไม่มีเวลาโต้กับบังจริงๆขอโทษนะ ไปทำไมไม่กล้า ไม่ใช่หรอกบังหมู่บ้านฉันเด็กติดยายังเยอะเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยด้วยซ้ำ ฉันต้องไปทำงานกับพวกเขาอีกสังคมยังเละบังหาคนอื่นโต้แทนนะ จบครับพี่น้อง มวย ถ้าชกกันแล้วไม่มีคนเชียร์อีกหน่อยก็เงียบ สิ่งหนึ่งที่ผมได้รับคำถามทั้งสตูลทั้งกรุงเทพทั้งภาคใต้ทั้งที่นี่อาจารย์คะอาจารย์ครับทำยังไงนักวิชาการทะเลาะกันเครียดเหลือเกิน ผมบอกอย่างนี้ บังเคยดูมวยไหม เคยดูบังฝ่ายแดงน้ำเงินต่อยกันถ้าไม่มีคนเชียร์มันต่อยอีกไหม ไม่ไหวหรอกเลือดออกอาบมันก็หยุดแล้ว ไม่ไหวต่อยแต่วันนี้ทำไมมันต่อยไม่ไหวมันยังต่อยเลยไม่ไหวมันยังต่อยเพราะคนเชียร์มันเยอะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยลุยอย่ายอมลูกพี่ลุยต่อยสิครับพี่น้อง หมดแรงแล้วก็ชกวิธีแก้ปัญหานักวิชาการแตกแยกทะเลาะกันฟังคำผมไว้ชาวกรุงเทพที่รัก ผมพูดผมไม่ยึดใครพี่น้องบับลีอับดุรเราะห์มานยืนแบบนี้อยู่แบบนี้แล้วขอดุอาให้ตายแบบนี้ ผมไม่ก้มหัวให้ใหม่ งานผมงานดาเองงานดาวะขออัลลอฮ์ให้ผมทำเรียกร้องมนุษย์สู่อัลลอฮ์อย่างเดียวไม่เรียกสู่ผมอย่าเรียกสู่องค์กรอย่าเรียกสู่ญะมาอะห์เพราะผมจะวิบัติ นักวิชาการไหนที่ยังสร้างฟิตนะห์ทะเลาะกันพี่น้องประชาชนต้องทำงานผมบอกวันนี้ยุติการสนับสนุนถ้ายังเถียงกันนักวิชาการอีกเป็นพันพี่น้องที่เขาทำงานศาสนาจริงๆจังๆยุติการเชียร์แล้วคู่ชกจะจบเชื่อผมถ้ายังเชียร์เอามันชกยันตาย แล้วสุดท้ายใครได้รับ ความหายนะ พวกเรานั่นแหละครับพี่น้อง เด็กติดยาสูบปอปอดึงปื๊ดดึงปื๊ด มันเถียงเอากันเอ้ยกูไม่รู้กูเล่นของกูวันนี้สองแป๊กโอเค พวกนี้สองแป๊กเอ้ยอย่างนั้นเถียงมึงพวกไหนกูพวกนั้นไม่รู้กูรู้อย่างเดียวร้านโกเจ้งสมมุตินะครับ โกเจ้งทุกเช้าเลยอะ เบียร์2กระป๋อง กลางคืนตบด้วยอีกเข็มหนึ่งจบมันไม่สนใจหรอกครับพี่น้องนี่คือปัญหาแล้วใครจะแก้ถ้าไม่ใช่พวกเรา ดุอานะพี่น้องขอให้สังคมมุสลิมเปลี่ยนแปลง ดุอาปี60ขอให้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงปีแห่งการปฏิรูปการทำงานอิสลามทั่วประเทศทั่วโลกอินชาอัลลอฮ์นะครับ